โอ้ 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 แล้วนี่ทานังนี่ยังมีอ๋อนี่หรือธานียักษ์ อาณาจักรตั้งติดแล้วริมกระแส ข้างราชธานีนั้นมีแคว ได้มองแลเหลื่อมลับสลับลาย อ๋อมีธิดาสาวหน่อยนาชมวิลาส แล้วงามประหลาด ลายมนุษย์สุดจักลาย วันนี้พ่อจะออกจากวังไพร ให้เจอได้อยู่ยาวว้าวเวียงวัง เออ ลูกสิริมาของพ่อ กราบถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อที่เคารพอืมสวัสดีนะลูก <laughs> พ่อภูมิใจเหลือเกิน ที่มีลูกงดงามอย่างนี้ โย่ดกไอ้ลูกเอง เอ้ยแกว่าไม่ไม่ความว่า ไม่เคยโยกก็โยกไอ้คนก็ลูกกูงามจริงนี่ว่าไอ้ขวัญเมืองเอาตา เคยว่าไรหรอ วันนี้พ่อจะเดินทางไปยังเขาไกลลาด เพื่อที่จะก้าวเข้าไปแห่เศียรพระพรหม เป็นประจำทุกปี นะถึงกำหนดเวลาแล้วก็จะต้องไปแห่เศียรพระพรหม ตามธรรมเนียมของเราชาวพรหมธาดาครั้นคอยลูกนี้ อยู่เฝ้าพระนครเป็นหูเป็นตาอย่าทะเลถลายนะลูกนะเป็นการเสด็จพ่อ การที่เราเป็นผู้หญิงนั้นเราต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ทำหน้าที่ เพราะต่อไปวันข้างหน้านี้ลูกก็จะได้เป็น เขาเรียกว่ามีคู่ครองก็จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเข้าใจไหมลูก เข้าใจไหมครับเสด็จพ่อ <laughs> ชื่นใจจริงๆลูกของพ่อ อ่ะมันเนี่ย ยอมเรือนยอมลูกเอง บางคนเราไม่เห็นปนังก็ถึงทำใจร้านนุ่มจีนนุ่มไรหมายความว่า โลกชานปนันโลกชานเรียนเก่งปนูปนี อ่านไอ้เบ้าเราอ๋อมันดีโจ้ไป ถ้าพอนายจับที่ก็แล้วมันไม่อ่อนทำผิดไรมันคนดี รถทิ้งกันไม่อ่อนทิ้ง ที่ว่าน้ำต้มก็มันกินไม่รู้เสียต้มอยู่ป่ายางที่ว่าอืม คุณคนนั่นเนี่ยนี่เป็นลูกเอง ถ้ารู้ว่างนี้คือว่าลำบากเสียแล้วประเทศไทยเอ้ย ไม่รู้โยปรือกันเสียแล้วนี่มันพอมีอะไรที่ไหนขวัญเมือง ไอ้โยปรือมันพอกี่ไรว่างนี้ โรคระบาดแล้วมันนอนเกิดกัน โรคระบาดเกิดขึ้นมาไอ้ไอ้เด็กคนไอ้ไอ้เขาเรียกไอ้คอยวัดไอ้โคโรนา ทีนี้โคโรนาเปลี่ยนเรียกไม่ได้แล้วทำไมอ่ะบริษัทโตโยต้าประท้วงเลย ตรงกับไอ้รุ่นรถเก๋งมันเนอะ อ่าโคโรนาทีนี้ค่ายไม่ออกเลย เปลี่ยนไปวีออสแล้วก็ค่ายไม่ออกคันนี้ประท้วงกลายเป็น ไอ้โควิดโควิด อะไรนะโควิดโควิดสิบเก้าอ่านั่นนั่นนั่น ทีนี้นั่นเนี่ยมันเป็นกันกี่ว่ากลับไม่ปักไปไหนเร็วกี่ว่าคนกรอบมุกมันหัวอะไรวะนี่วะ นั่นเนี่ยประไว้ได้ป้องกันโรค ไอ้ที่กรอบมุกกี่ว่าค่ายไม่พอแล้วประเทศไทย บางคนไม่ได้ทำก็ได้แล้วคือว่าเอากางเกงในเมียมาครอบแล้วเออไม่ค่อยพูดอีก นะลูกนะ ครั้นขอให้เจ้านั้นจงรักษาพระนครในขวัญเมือง พระเจ้ากระหม่อมบอกเออพอจะเดินทางเพื่อไปร่วมพิธีแห่เศียรพระพรหม มันเป็นเรื่องราวเป็นยังไงที่มีการเสด็จพ่อพระพรหมอ๋อพระพรหมนี่ หมายความว่าพระองค์ทรงทายปัญหากับพราหมณ์มหาพราหมณ์ นะ หากพรหมแพ้พราหมณ์เนี่ยพรหมก็จะเด็ดหัวตัวเอง เด็ดหัวตัวเองนั่นสิสิ เด็ดหัวตัวเอง นะเด็ดกับเรื่องไม่ทราบเด็ดด้วยนิ้วของตัวเองนะสิจะรักกะ เลยที่โหด กล้าตัวตายมันรัฐบาลประยุทธ์กันนะวะ เด็ดนิ้วตัวเองรัฐบาลประยุทธ์นี่ <coughs> แหละดีคนเพื่อพนาพลังเพื่อพี่น้องเอง เพื่อจะหนูจ้ามาสักคนตายกูทีนี้ นะเด็ดกับนิ้วตัวเองเด็ดกับนิ้วตัวเองนี่แหละ โอ้ทีนี้เศียรพระพรหมไม่ตกถึงพื้น ถ้าตกถึงพื้นเมื่อไรเกิดไฟบรรลัยกันก็เลยเอาพานมารองรับไว้ อ๋อนั่นเนี่ยเบ้ยพระพรหมยังแต่หัว เออเขาก็มองก็ใจว่าหัวมันนุตเรกไม่ใช่ เพราะถึงกำหนดปีก็เรียกว่า วันสงกรานต์หานั้นนาที <laughs> ไอ้เมืองมันเก่งเพราะเราในฐานะที่นับถือพรหมธาดาก็จะเดินทางก็ไปร่วมพิธีนี้เป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ขาดไม่ได้ เชิญเถอะครับไปกับเสด็จพ่อ แล้วพอจะลาลุงเลยนะตุดาตวัด เพื่อเกินกาจากใครไปสถาน แล้วไปยังปู่เก้าไกลลาตีรายการ
คนเดียว ก็คนเดียวไง
รวมานสงกรานต์แน่เตียนองค์พระพรหม แล้วอยู่ลูกอยู่ลังนี้วังล่วงในหลวงหน้าต้องว่วงแอน
มันดำหมดเลยไปเปลี่ยนบ้าง
ใหญ่กัดแขนจึงกองความมอต้ม ธิดาเต้า กราบลาลานตอนกีพระบิดาไปเร่พระพรหม
ปนหยวกกล้วย
แล้วเจ้าบรมก็เดินทาง หอรือมากลางไพรออบเจ้าบรมและเดินทาง มากลางไพร แล้วก็ก็คงท่านหลวงตาหน้าที่มาชมนะ